อ่ะ
ทำงานยิ่งกว่าดารานะ
เริ่มนะอ่ะออฟ Oriental Princess ครับสวยในทุกเวอร์ชัน
สวยทุกเวอร์ชันครับก็
อ่าของออฟ
สวยทุกเวอร์ชันในมุมมองของออมนะครับ ก็แล้วแต่ที่คุณชอบเลย แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้เป็น แล้วแต่ทุกคนอยากจะให้คนอื่นว่ามองตัวเราเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าทุกคนมีความสวยในตัวเองอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ความมั่นใจมากกว่าว่า inner ของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอยากให้เขามองเราเป็นไง
อืม
แซ่บเฮ้ยมองหวานก็แล้วแต่ลุคในแต่ละวันครับ
เออเออส่วนตัวเราเป็นลุคไหนคะ
มีไหมจ๊ะ
นั่ง
<laughs>
เอ่อลุคลุคไหนดีอะลุค เรียบเรียบเท่ๆแล้วกัน
เออ เออเออ
เออเราเราไม่อยากให้แบบว่ามันฉูดฉาดมากเพราะว่าถ้าสมมุติลุคเรียบเท่อย่างเงี้ยมันสามารถเป็นได้ทุกวันครับ
อ่าส่วนมากเราเวลาเครื่องทรงเครื่องสำอางเราต้องพกมีอะไรบ้างคะสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลย
อืม พกอันดับแรกเลยคอนซีลเลอร์ สอง tint สามแป้ง แต่แป้งต้องเบาๆนะ ถ้าแป้งหนาๆก็ไม่ไหว
เออ
หยาหยาหยาขึ้น
อย่ามันจะหย่า
อ๋อน่าอยาก
ใช่
เลยเวลาเราร้อนๆเนาะ
พูดได้ปะเนี่ย
ได
โอเค้โอเคครับ
เออ
เทคโนเทคนิคในการเลือกอะไรพวกนี้มียังไงของออฟ
ก็เลือกใน ในผิวหน้าที่ตัวเองเป็นครับอย่างผมเนี่ยก็จะเป็นผิวผสม
อ่า
ช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะแห้งใช่ไหมส่วนตอนกลางวันเนี่ย T-zone จะมันอะไรเงี้ยครับ ก็จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองเอ่อแล้วเป็นคนแพ้ง่ายด้วย ก็จะเลือกในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก แล้วก็เอ่อสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืม
อืม
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์กันนิดนึงละกันสำหรับไลน์นี้ออกใหม่เลย
ฝากเนาะ Oriental Princess จ้า
ฝาก tint ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
tint ก็ผมว่าผู้ชายหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะทา tint เท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสาวไปปะวะแต่ผมว่าตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองแล้วผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าได้นะ แล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ทาได้แต่อาจจะต้องเป็นลิปมันไม่ใช่ละผมว่าเดี๋ยวนี้ลิปมันมีสีอ่ะทุกคนทาได้หมดเลยนะครับฝากด้วยครับผม
ครับอ่ะ
อ่ะ
ญี่ปุ่นแล้วค่ะ meeting
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
อาทิตย์หน้า ก็เอ่อเพลงตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้ว เกมตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยสองวันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แสดงครับ อีกวันหนึ่งจะไปดิสนีย์แลนด์อีกวันหนึ่งไปช้อปปิ้ง
เออ สรุปเราดู enjoy กว่าการไปทำงานเยอะเลยเนาะ
มากมากเลย สุดๆ
<laughs> เออ
ไปดิสนีย์แลนด์คือสุดๆ แน่นอน มันแน่นอนครับ
เออ
นี่แหละก็คือไปทำงานหรือว่าเราไปเที่ยว
เตรียมตัวไปเที่ยว
ไปทำงานเลย
เออ
มีเวลาช้อปปิ้งแค่สามชั่วโมงเธอ
อ่า
น้อยมาก ใครจะฝากซื้ออะไรพักก่อน
เออเพราะว่าของตัวเองก็ไม่ไม่ทันแล้วเออ
พักก่อนเอาของตัวเองก่อน ไม่ทันแล้วจริง
อ่ะรอบรอบนี้นอกจากการไปทำงานเล็งการไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีเวลาเลย
เออ
ทำงานสองวันใช่ไหมเสร็จก็สามทุ่มแล้วร้านอาหารก็ปิดหมดละ
อ่า เออ
ดิสนีย์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องก็ไม่ไปไหนอีกวันนึงกลับแล้วอ่ะ
เอา
เออน้อยน้อยมีเวลาน้อยมากครับแต่ว่าตอนนี้พายุเข้าที่ญี่ปุ่น
อ่า
ขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้เราไปได้สาธุ
เออ
แต่ว่าตามติดตามตลอด
ขอบคุณ ติดตามเพราะว่าลงคิวทัวร์ครับอพยพสี่ล้านกว่าคนตอนนี้
เออแล้วจริงๆเราต้องเช็คข่าวตลอดไหมว่าเออมันจะเลื่อนไหมหรือมันจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรไหม
เช็คเช็คตลอดครับเอาเอาก็ดูอยู่ตลอดครับเมื่อวานเขาบอกว่าพายุจะเข้าแล้ววันนี้เข้าจริงเลยไงก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอยากดูสถานการณ์ว่าไปได้ไหมไปได้หรือเปล่าแต่ขอให้ได้ไปเถอะ
อืม
เราก็เป็นห่วงแฟนๆที่นู่นด้วยเนาะเวลา
เออ
ห่วงมาก
จะมาหาใดๆเนาะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าออกจากบ้านมาก็ลำบากอะเนาะอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยแล้วกันแล้วเดี๋ยวรอเจอกันที่นู่นครับ
อืม
โชว์เชิญที่เตรียมจะขนไปเซอร์ไพรส์แฟนๆนี่ยังไงบ้าง
ก็ก็แปลงเพลงแหละแปลงเพลงตัวเองอะไรเงี้ยให้เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
เออ
จะพยายามทำให้ได้นะครับตอนนี้ภาษามาแล้วนะครับแต่ว่าหัวสมองยังไม่ได้ครับรอก่อน
<laughs>
จะได้สื่อสาร
ซ้อมซ้อมถึงไหนแล้วครับเดี๋ยวค่ะ
อ๋อก็ตอนนี้ได้ครึ่งท่อนแล้วครับ
เออจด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 คาราโอเกะ
ขอบคุณครับทุกคน ได้ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออหรือว่าให้ให้คุณกันเขาช่วยกัน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ากันไหวไหมถ้ากันไม่ไหวก็ไปด้วยกันครับก็ต้องไปด้วยกันก็รอดูด้วย
เออ <laughs>
ดำน้ำไปด้วยกันเหรอหรือว่าอะไร
กัน แต่พยายามทำให้ได้มากกว่าเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรแบบนี้เลยอยากทำให้ได้ครับ
เออ เออ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ไป
ใช่
เออจริงๆเริ่มมีคิวแบบการไปซ้อมการไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันยังคะ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะมากครับก็มีบ้างนิดๆหน่อย
เชื่อว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเราใช่ไหม
ๆตอนนี้การถ่ายละครสองเรื่อง
เออ
แน่นๆถ่ายกับไอเต้อยู่ตอนนี้ครับคู่แท้แม่ไม่เลิฟใช่ไหม
อ่า
หนักมากตอนนี้อืม
ซึ่งยังไงเราก็จะไปหาเขาที่กองเพื่อไปซ้อม
ไม่ไปครับไม่ไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะถ่ายละครทั้งวัน
ไม่ไป อืม เออ
เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเขาบอกว่าเขาได้พักสองซีนอย่างเงี้ยเราก็
เออ
ไม่อยากไปกวนเวลาพักผ่อนเขา
เขาได้บอกนี่คือเราคุยกันตลอดเลยเหรอคะเราเช็คตลอดเลยว่าเขาว่างตอนไหนกี่นาที
ก็คุยกันก็คุยกันก็อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเอ้ยเราไปออกอีเวนต์ด้วยกันแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรถ่ายละครหนักไหมหนักมากปีดูสิละครคิวละครกันเดือนหน้าเละเลยเละเลยก็คือถ่ายเจ็ดวัน
เออ
เออ
เออถ่ายเจ็ดวันเลยอ่ะ
แปลว่าน้องก็ทำงานหนักกว่าเรา
ตอนนี้หนักกว่าเรา
เออแต่หลังจาก
ก่อนหน้านี้เราเป็นเรา
เออ
เออ
ก่อนหน้านี้เราละครเจ็ดวันเหมือนกัน
ช่วงนี้เราเลยมีเวลาซ้อมมากกว่า
เย้
เออเพราะมันนี้คือในรอบโควิดสองสามปีป่ะที่ได้ไป
เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สามอันนี้คือเป็นแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกในรอบหลังโควิด
เออ
อืมเพราะว่าของเราไปก่อนหน้านี้แล้วสิบเอ็ดคน
อืม
เออ
อืม
ตอนนี้ถึงเวลาของเราละถึงเวลาของเราเฉิดฉายละ
อ่าถึงคิวเราแล้ว
เออ
เออว่าเฮ้ยเราจะต้องไปนะ
ยังไงในรอบ
อย่าลืมเรานะทุกคน
เออในรอบสามปีมันตื่นเต้นยังไงบ้างหนู
อย่างครั้งนั้น
ในรอบสามปีที่แบบเออจะได้แบบเออ
ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในในสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันหายไปแล้วออฟบินออกจากประเทศครั้งแรกด้วยครับ
อืม
ก็ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ไปประเทศที่เราชอบมาก ๆ อยู่แล้วส่วนตัวอย่างเงี้ยครับ ก็รอรอรอไปซึมซับบรรยากาศที่นู่นครับ
รอเจอแฟนๆเนาะแล้วแฟนๆก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ใช่ไงเรายังคิดถึงเขาเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ
หลังจากญี่ปุ่นจะไปไหนอีกไหมคะพี่อ๋อ
หลังจากญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็น่าจะมีในเอเชียอยู่ครับ
อ่าไปคู่กันเหมือนเดิม
อ่ะ ใช่ครับสองคน
ก็คือ เตรียมเดินสายแล้ว
แย่ส่งออกหน่อยเธอ
เออ
ไม่ได้ออกมาเลยสามปีส่งออกหน่อย
เป็นประเทศไหนคะพี่อ๋อบอกได้พอบอกได้ยังหลังจากญี่ปุ่น
นะ เออ ยังไม่ชัวร์เลยเขายังไม่ชัวร์เลยยังไม่ firm แต่แต่ตอนนี้มีมีมีมาเพิ่มอีกสองแล้ว
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแย้มๆเนาะ
แต่ยังไม่ firm
โอ้ยเออเลิศนะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออมันแน่นนะ
นะ
แหยมแหยมเธอแหยมแหยม
เออมันพร้อมมันพร้อม
รอประกาศแล้วคือ
ใช่ใช่
ประเทศอะไรก็ไปหมด
อยากไปอยากไปอยากไป
เออ
เออ
มันเก็บมานาน
นานมากเธออยากไปมาก อยากเจอทุกคนอยากอยากส่งออก
<laughs> คุยเล่นแล้วนะ เออ เอออ่ะคุณอ๊อฟอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนมีแฟนคลับเป็นห่วงที่แบบยอด
ครับ
follow เราลดลงอันนี้เราได้เห็นไหม
อ่ะฮะ เห็นครับเห็นครับ
เออมันเกิดจากอะไรเราเราพอจะรู้เหตุผลไหมคะ
ไม่รู้เลย
เออ
รู้แต่ว่ามันหายไปเยอะมากลดวันหนึ่งสองพันสี่พันอะไรแบบเนี้ย
เออ
ผมว่ามันอาจจะเขาอาจจะกำจัดบอทปะ
อ่า
บางทีแฟนคลับอาจจะซื้อฟอร์ให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ย
แล้วพอหายไปมันก็เลย
เออแล้วมันก็หายไปอุ้ยเราพูดตรงไปปะวะ
อาจจะเหมือนว่าคนไม่ได้ active ไอจ
เออคนไม่ได้เออจี
เออใช่
ี
บางทีก็อาจจะไล่
ใช่คนไม่ได้ active ไอจีแล้วมันก็หายไป
เอาพูดแบบนี้แล้วกันเนาะเออ
ขอโทษนะครับ ตัดต่อให้ผมด้วย
<laughs> เออ
เออบางบาง
ก็เอาออก
บางคนมันหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
เพราะว่าผมดูของทุกคนน่ะเขาก็บอกมาว่าทุกคนลดหมดเลย
อืมอืมซึ่งจริงๆเราเรากังวลในส่วนของเราเองไหมว่าแบบเอ้ยมันน้อยลง
อืม เฉยๆ คือยอดฟอลผมไม่ได้ซีเรียสเลย เท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้มีคนดูก็พอ
เออแต่เราเห็นป่ะว่าแฟนคลับก็คือเป็นห่วง
เออ เป็นห่วงครับ เห็นอยู่ในทวิตเตอร์เลยว่าเขาก็ให้ไลฟ์หน่อย ให้ให้ไปเอ่อตอบคอมเมนต์หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ อ่า ทำไหมคะ
เราขอ
<laughs> วันนี้วันนี้เราเริ่มใหม่ได้
ต้องอีกต้องไปทำ
เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ทำ
ไหม วันนี้เรากลับไปแล้วเราไลฟ์ได้ไหม
เออ
ได้ได้
สักห้านาที
ไปไหลเลย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอดูหนังเสร็จก่อนเดี๋ยววันนี้ดูหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวไลฟ์สักห้าถึงสิบนาที
เออ เออเราสัญญาแล้วนะ
อ๋อ
เราจะทำ
ต้องทำกับแฟนๆนะ
ครับเราสัญญาแล้วครับ
คอมเมนต์ก็ตอบนะ
เออ
ช่วงที่ผ่านมาคือเราแบบงานเยอะหรือใดๆเราก็ไม่ค่อยได้
คอมเมนต์ก็ต้องตอบ
อ่า
อัปเดตปะ
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าก็เข้าไปดูในทวิตตลอดครับเพราะ
อ่าฮะ
ผมก็เห็นรถมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
อืม
รถมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
จริงๆกลัวมันลดลงมากกว่านี้อีกไหมคะ
ลดไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ก็คือแบบไม่ได้เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
เอ
อุ้ยมันหน้ามันโน
อ ไม่เพราะเราเป็นคนเก๋ไงเราเป็นคนเก๋เดี๋ยวต้องมาเพิ่ม
เออ
ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับลดได้แต่ว่าก็ต้องมีเพิ่มมาบ้างเนาะไม่ใช่ลดอย่างเดียวเนาะชีวิต
เออ เออ
อย่าหายไปนานนี้เนาะ
ครับ อย่าหายไปนานใช่
อย่างยอดไลค์อะค่ะพี่อ๋อมียอด follow แล้วยอดไลค์
ยอดฟอร์ลดลัดยอดไลค์
ลดปะ
กดไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ย
ลดไหม
ลดปะ
มันเหมือนมันมีปัญหาเรื่องบัตรแต่จริงๆเราส่งชื่อ
อ๋อ
อ๋
ไปแล้ว
อืมครับ
บริษัทจะส่งชื่อแจ้งกับทาง
อ
อ่าส่ง
อินสตาแกรมไปแล้ว
อ่า
อ๋อ อันนี้อันนี้คือคำตอบจากบริษัทครับ
เอาใหม่ว่าอะไรนะอาจจะเป็นปัญหาที่
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดบั๊กเกิดขึ้นครับ
อ่า
แล้วทาง
อ๋อ
เอาตรงนี้ออนนะ
บริษัทเนี่ยส่งเรื่องไปที่ที่บริษัท
บริษัทแล้ว
ไอ จี แล้วอะไรเงี้ย
เรื่องใหญ่เลยเหรอตอนเนี้ย
เออยิ่งใหญ่
เราเป็นคน
ตอนนี้กลาย
มั้ง
ยิ่งใหญ่มันเหมือนโดนแบบหลายคนมาก
เป็นเรื่องใหญ่
อาจจะไม่ใช่เราคนเดียว
เลย
เออ
ถ้าเป็นเราคนเดียวก็อาจจะ ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละอย่าไปโทษเขา
อ๋อแสดงว่าเกิดเกิดหลายๆคนในบริษัทเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ หลายๆคนเหมือนวินก็ลดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอือฮึ
อ๋อเหรอ เออ
จะไป mention คนอื่นอีกแล้วกู
อ่า เอออาไปเมนอย่าไป mention คนอื่นเขาแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ว่าจะลดจะ
ไม่ซีเรียสมากไม่ซีเรียสครับ เพราะว่า ผมว่าตัวเลขอ่ะเดี๋ยวนี้คนให้ค่ากับตัวเลขมากเกินไป
อืม
อืมจริงๆแล้วเราควรจะให้กับสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าบางทีผมเห็นแบบต่างประเทศอย่างเงี้ยให้ให้ค่ากับตัวเลขมากเกินบางทีศิลปินเขาเครียดนะ
อืมอืมอืม
เออบางคนที่เขาแบบเขาก็เขาก็ซีเรียสกับตัวเลขเหมือนกับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ
อ้อนแฟนๆสักนิดนึงสิ
ต้องบอกแฟนๆว่าเราไม่ได้
เราไม่ได้ขนาดนั้นเพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงเธอ
เออเราไม่ได้ซี อ๋อผมโอเค ผมโอเค
<laughs>
ผมได้หมดยังไงก็ได้
เออ เออ
ขอให้รักเหมือนเดิม
ใช่
เดิม
คือขอให้มางานแบบเนี้ย
อ่ามาเจอกัน
เออ
ด้วยด้วยกันยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่ายอดฟอลหายคนหายอันเนี้ยเครียดแล้วอันนี้เริ่มเครียดแล้วเออแต่ว่ายอดฟอลหายคนไม่หายอันนี้ไม่เครียด
อ่า <laughs> เออ
แต่ว่าตอนนี้แกคนยังไม่หาย
ตอนนี้คนยังไม่หายยังไม่เครียดครับ
อ่า
ใช่ ก็จ้างแหละครับก็จ้างแหละล้อเล่นล้อเล่น
อ้าวพูดพูดตรงอีกแล้วพูดตรงพูดตรงอีกแล้ว
ล้อเล่นเขามาเองเขามาเอง
ตัดออกนะตัดออก ตัดออกด้วย
เราก็โพสต์โพสต์ในทวิตว่าเอ้ยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> โอเค
โอเค
ค
โอเค
ขอบคุณครับทุกคน
ครับอ่ะ
่ะ
ออฟออฟต้องพี่ออฟก่อน
ฝั่งโน้นก่อนต้องพี่ออฟ นี่ออฟครับ